กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 395 ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ 8 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะจ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอังคารเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 พ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ ปี 2513 ค่ะพี่ๆค่ะพ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ปี 18 ค่ะพี่ๆค่ะหลวงปู่โต๊ะรายการที่ 3 นะคะ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่ทิมเจริญพรล่างค่ะ ปี 17 ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขารายการที่ 6 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นจ้ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา ปี21ค่ะหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะ ต่อไปรายการที่9จ้ะรายการที่9เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่9จ้ะ200 บาทค่ะพี่ๆขา1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งจ้ะ ใต้ฐานมีตอกโค้ด94นะคะพี่ๆขาหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งจ้ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ สมเด็จพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะรายการที่11จ้ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นหลวงปู่ทวดทะเลซุงค่ะ หลวงปู่ทวดทะเลซุงปี08ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่13จ้ะต่อไปรายการที่14ค่ะ14หลวงพ่อทบค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่14จ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นเสมาหลวงปู่เขียนค่ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงปู่เขียนรายการที่16จ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่18นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะพี่ๆขามาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นภาพถ่ายค่ะภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มีตราประทับของวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นยันจ้ะ รายการที่20นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยจ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ